สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนที่สวนนะคะ ปลูกหลายต้นค่ะ แต่มีต้นนี้สวยที่สุดนะคะ แม่อิ๋วก็เลยถ่ายมาให้ดูเนาะ มาให้ดู กำลังผลิใบเลย ลำต้นเขาใหญ่มากเลยค่ะ เป็นต้นที่ทำให้ภูมิใจมาก มีกำลัง มีกำลังใจในการที่จะปลูกต่อไป สำหรับทุเรียนเนี่ยปลูกยากมากค่ะ เพราะว่า สภาพอากาศบ้านเราด้วยเนาะ แต่ว่าแม่อิ๋วน่ะปลูกไม้ป่าผสมด้วยนะคะ ไม้ป่าผสมด้วย ข้างๆ เดี๋ยวแม่อิ๋วจะถ่ายให้ดูเนาะ มีไม้ป่า นี่ค่ะ ก็จะมีต้นประดู่พยูง แล้วก็ต้นสัก ปลูกเหมือนได้เป็นเพื่อนนะคะ ให้กับเป็นเพื่อนกัน โตแล้วค่ะ เริ่มโตแล้ว ตอนนี้ปลูกได้ประมาณเข้าปีที่สามแล้วนะคะ สามปีแล้ว ต้นเขาก็เริ่มโตค่ะ สำหรับไม้ป่านี่ปลูกง่ายค่ะ ก็ไม่ได้รดอะไรมากมาย ช่วงต้นเล็กๆก็รดรดอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้รด แต่ว่าทุเรียนเนี่ยรดตลอดเลย อืม ได้ต้นนี้แหละค่ะ เป็นต้นที่ภูมิใจที่สุด ภูมิใจมากเลย ถ้าเกิดว่า ใครที่ต้องการจะปลูกทุเรียนนะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างมากเลย เหมือนหน้าของแม่อิ๋วเนี่ย หลังจากตายก็คุณยายเอามาปลูกเพิ่มค่ะ แต่ว่าด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเห็นไหมคะ แม่อิ๋วถ่ายไปจะเป็นทุ่งนา เขาปลูกอ้อยค่ะ แล้วนี้ไฟไหม้ แม่อิ๋วปลูกใหม่อีก ปรากฏว่า ทุเรียนนะคะ หลังจากเราลงปลูกแล้วมันร้อน เจอความร้อนที่ไฟไหม้อะค่ะ ต้นเขาก็แบบเหี่ยวมากเลย สำหรับต้นนี้เป็นต้น พยูงนะคะ สดชื่นมากพยูง อืม อยู่ใต้ต้นไม้ป่าแล้วเป็นไงคะ ได้รับออกซิเจนดีมากเลยสดชื่นค่ะ อืม ค่ะวันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้น ทุเรียนแล้วก็ต้นไม้ป่านะคะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ